ทำไมพลังงานนิวเคลียร์ถึงเป็นพลังงานสะอาดที่สำคัญของโลก แม้คำว่านิวเคลียร์เนี่ยซึ่งฟังดูอาจจะดูน่ากลัวนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะนึกถึงอุบัติเหตุของโรงไฟฟ้า แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าโรงงานไฟฟ้าที่ได้มาจากพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นสัดส่วนที่ต่ำมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับพลังงานไฟฟ้าจากไม่ว่าจะเป็นถ่านหิน หรือก๊าซธรรมชาติ นอกจากนี้ครับการทำเหมืองแร่ยูเรเนียมเนี่ยซึ่งเป็นแร่ที่เป็นสารตั้งต้นเนี่ยที่เราใช้ในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาก เพราะว่ามีการใช้พื้นที่ในการทำเหมืองแร่เนี่ยค่อนข้างน้อย มีการขุดเจาะในแนวลึกมากกว่าแนวราบครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการประหยัดพื้นที่ แล้วก็จะเป็นการไปเบียดเบียนพวกแหล่งของน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อย รวมไปถึงครับก็มีเทคโนโลยีเนี่ยในการช่วยบำบัดของเสียเนี่ยที่ค่อนข้างดีและมีประสิทธิภาพมากๆ และที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับผมโรงงานพลังไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยสามารถที่จะทำงานหรือ operate ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางบลจ. Principal ครับจึงแนะนำท่านผู้ชมเนี่ยลงทุนในกองทุนที่ชื่อว่า Principal G Clean ครับผมซึ่งมีกองทุนหลักเนี่ยเน้นลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำครับผมและที่สำคัญครับหุ้นพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยยังมีผลตอบแทนย้อนหลังที่โดดเด่นครับผมสามารถที่จะเอาชนะหุ้นที่เป็นพลังงานสะอาดแบบดั้งเดิมเช่นพวกลมและแสงแดดได้ภายในช่วงสักประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา